นี่คุณรตีพาไปดูเมนูอาหารต่างๆนะคะ ว่าหน้าตาของแต่ละเมนูอาหารเนี่ยเขามีอะไรบ้าง ดูเมนูแรกค่ะ อันนี้คือไส้กรอกย่างนะคะ แล้วก็แฮมย่าง แล้วก็ไข่กวน อันนี้เป็นไส้กรอกไก่นะคะ แล้วก็เป็นแฮมไก่ มาดูค่ะ เปิดมาเลยนะคะ เห็นไหมคะ มีไส้กรอก มีแฮม แล้วก็มีไข่ นี่ค่ะ คือเมนูไส้กรอกไก่ย่าง และก็แฮมไก่ย่าง พร้อมกับไข่กวน หรือบางท่านอาจจะเรียกว่าไข่คนนะคะ ดูเมนูต่อมาค่ะ เป็นมันบดกับ French toast เปิดมาค่ะ อันนี้คือมันบดนะคะ มันฝรั่งนี่แหละค่ะ และด้านนี้ก็เป็น French toast ในเมนูนี้นะคะ น่าทานไหมคะ มันบดกับ French toast ดูเมนูต่อมาค่ะ เป็นผัดผักรวมมิตรนะคะ เปิดขึ้นมา ดูค่ะ โอ้มีผัดผักรวมค่ะ มีแครอท มีบรอกโคลี มีกะหล่ำปลี มีอะไรบ้าง ก็เห็นอยู่แค่นี้นะคะ มีบรอกโคลี มีกะหล่ำปลี แล้วก็มีเห็ดหอม มีกุ้งด้วยนะคะ นี่ค่ะ ผัดผักรวมมิตรค่ะ ดูเมนูต่อมานะคะ ข้าวผัดปูอัดค่ะ ดูนะคะ หน้าตาเขาเป็นยังไง นี่ค่ะ ข้าวผัดปูอัด น่าทานไหมคะ ใส่ไข่ด้วยค่ะ แล้วก็มีเม็ดข้าวโพด มีเม็ดถั่วลันเตา น่าทาน ดีงาม ค่ะ ข้าวผัดปูอัดนะคะ ดูเมนูต่อมาค่ะ หมี่ซั่วนะคะ ดูหน้าตาว่าเป็นยังไง นี่ค่ะ หมี่ซั่ว เป็นเส้นหมี่เหลืองๆ แล้วก็ผัดแห้งๆ ไม่แฉะนะคะ ก็ใส่ผักเข้าไปด้วย มีแครอท มีกะหล่ำปลี แล้วก็น่าจะเป็นผักกาด น่าจะเป็นกวางตุ้งนะคะ เพราะว่าดูที่ก้านดูที่ใบ อุ๊ย อันนี้ก็น่าทานเช่นเดียวกัน โอ้ย ดีงาม ดีงาม นี่คือหมี่ซั่วค่ะ ดูเมนูเหล่านี้นะคะ อันนี้เป็นสลัดค่ะ สลัด ก็มีเหมือนเส้นมักกะโรนีนะคะ มีมัน มีแครอท มะเขือเทศ ผักสลัด พริกหวาน สามสีเลยค่ะ แครอทหั่นฝอย ด้านโน้นก็มีกะหล่ำม่วง มีแตงกวา นี่นะคะ แล้วก็มีน้ำสลัด โอ้ย หลากหลายให้เลือกค่ะ มีน้ำอะไรบ้าง สลัดซีซ่า สลัดอะไรบ้างเนี่ย ดูนะคะ น้ำสลัดหลากหลายให้เลือกเลย เยอะมาก นี่คือสลัดค่ะ เมนูนี้เป็นแซนด์วิชชีส นี่ค่ะ แซนด์วิชน่าทานมากค่ะ ทำชิ้นเล็กๆพอคำหรือ2คำประมาณนี้นะคะ แซนด์วิชชีสค่ะ เมนูถัดมาค่ะ เป็นทูน่าแซนด์วิชหรือแซนด์วิชทูน่า ดู โอ้ย อันนี้ก็น่าทาน ดูนะคะ ดูไส้เต็มๆเลยค่ะ น่าทานไหมคะ แซนด์วิชทูน่าค่ะ หรือทูน่าแซนด์วิชนะคะ เมนูต่อมาคือข้าวต้มไก่ค่ะ มีเครื่องปรุงให้ด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้ถ้าใครชอบเติมชอบปรุง นี่ค่ะ ข้าวต้ม แล้วใส่เห็ดหอม ใส่ผักชีฝรั่ง แล้วก็มีไก่ เป็นข้าวต้ม อันนี้ก็น่าทานค่ะ ว้าว ซดข้าวต้มร้อนๆ อร่อยอร่อยค่ะ เห็นเมนูอาหารชนิดต่างๆหิวแล้วใช่ไหมคะ ใครอยากทานอะไรเลือกรับประทานได้เลยค่ะ อร่อยทุกอย่างนะคะ